สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอ้วนไอดีคนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการซีลเนื้อปลา ตัวนี้นะครับ ที่ผมได้มาจากบ่อข้างๆนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาเนื้อปลาเนี่ยไปซีลกับเครื่องสูญญากาศ เดี๋ยวดูซิว่าผลลัพธ์มันออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาที่มุดมาจากบ่อตอนนี้ผมก็อาบน้ำเรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยว จะตามมาดูกันเลย สำหรับเครื่องเจ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องซีลสูญญากาศนะครับ หรือโมเดลที่จะเรียกว่า IDV4 ครับผม แต่ผมจะ เอาเจ้าเนื้อปลาตัวเนี้ย ใส่เข้าไปนะครับ แรกเลยครับ ใส่เนื้อปลาเข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปถุง PE ถุง PE หรือภาษาชาวบ้านที่เรียกกันว่า ตัวนี้นะครับ จะเรียกว่าถุงเย็น นะครับ ขออนุญาตต้องจัดระเบียบหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื้อปลาด้วยความที่ว่าปลา มีขนาดใหญ่ จัดระเบียบหน่อย อย่างนี้นะครับ อันนี้คือก่อนที่ยังไม่เข้าเครื่องสูญญากาศเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ถ้าเข้าเครื่องสูญญากาศเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะทำการเปิดตัวนี้นะครับ และวางสินค้าขึ้นไปบน บาซิน อย่างนี้นะครับ ปิด ผมก็ตั้งค่าอะไรไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว แล้วผมจะทำการเอาฝาปิดแนบ เจ้าปลาเนื้อปลาตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้แรงดูดก็ไม่เยอะมากครับ แต่ ใกล้จะซีลเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ฝามันจะเด้ง นี่นะครับ ท่านผู้ชมว่าไงครับ ดูน่าซื้อขึ้นไหมครับอย่างนี้ครับ รอยซีลนะ แน่นแบบ เนื้อปลาออกมาดูดีเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ